สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> แล้วเราก็ยังอยู่ในกับมหาศึกวาดชนเทพกันต่อนะครับ <laughs> ขาดชายผู้นี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ กับผู้ที่สร้างโลกขึ้นมาเล่นๆ ไม่พอใจก็ทำลายทิ้ง สร้างแล้วก็ทำลายทำลายแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่อีก โลกเป็นเพียงแค่ของเล่น ไม่มีการต่อรอง ไม่มีการไว้หน้าทำลายทำลายจนสิ้นซาก เทพผู้ทำลายล้างแห่งจักรวาล เทพศิวะนั่นเองนะครับแต่ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่เป็นการทำลายนะครับ แต่เป็นการสร้างนะครับ หรือก็คือการวาดรูปนั่นเอง ก่อนอื่นที่เราจะสร้างการวาดรูปก็ต้องมีโครงนะครับโครงก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีเส้นจมูกเป็นเส้นตรงแนวตั้งครับแนวนอนก็เป็นเส้นตา จากนั้นเราก็ขึ้นกรอบตาเป็นขอบตาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆหลังจากนั้นเราก็ทำการวาดขอบตาได้เลยนะครับนี่มีขอบตาแล้วก็มีลูกตาข้างในแบบนี้เลยนะครับอ่านี่ เวลาเราร่างโครงได้ทุกอย่างก็จะง่ายครับ ก็เหลืออยู่แค่ลักษณะท่าทางหน้าตาจะเป็นยังไงเราก็เติมลงไปแค่นั้นเองครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นรอยนะครับ อ่า เป็นรอยตรงถุงใต้ตานะครับอ่า นี่ประมาณนี้ แล้วก็มีชั้นตานะครับจากนั้นนี่ก็คือจมูกนะครับจมูกนี่ประมาณนี้ อ่าจมูกก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูกนะครับแล้วก็ตามด้วยปาก อ่าผมก็จะวาดปากยิ้มๆหน่อยนะครับนี่ <laughs> ให้สมกับเป็นเทพผู้ทำลายล้างนะครับอ่า นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคางนะครับ อ่าเป็นแก้มคางเอาให้ชัดอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นตาที่สามนะครับอ่านี่จุดเด่นของพระศิวะนะครับมีตาที่สามตรงนี้เลยอ่า ถึงจะฟังดูเหมือนเทพทำลายล้างแต่ในเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นอ่าเป็นคนที่รักเพื่อนเลยนะครับอ่านี่ แล้วตรงนี้เถิบขึ้นไปก็จะเป็นเส้นหน้าผากนะครับแล้วก็มีเส้นโค้งของผมนะครับพอเรามีสองเส้นนี้จะทำให้เราวาด ทรงผมด้านหน้าด้านข้างได้ง่ายขึ้นครับแต่ตัวละครของพระศิวะนี่ก็จะเป็นผ้าโพกผมครับอ่า นี่ประมาณนี้นะเป็นรูปกากบาทเลยหลังจากนั้นก็มีผมแซมๆแบบนี้ อ่า นี่แซมไปครับ การการตัดเส้นด้วยเส้นสเก็ตสีแดงนี่เพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับอ่าแต่พยายามสังเกตดู อ่านี่ เพราะถ้าเรายิ่งจับอ่าจับสัญลักษณ์จับอ่าลักษณะของเส้นสีแดงได้เนี่ยไอไอเส้นสีแดงเนี่ยไอตรงสีแดงเนี่ยแหละมันจะทำให้เราอ่า สามารถจินตนาการถึงเส้นสเก็ตนะครับให้มันอยู่ในสมองของเราได้เลยนะครับ อ่าเวลาเราจะกะระยะอะไรจะรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าที่เราไปฝึกด้วยดินสอธรรมดานะครับอย่างดินสอกดดินสอไม้ครับดินสอสีดำอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราใช้เส้นสีแดงมันจะรู้สึกถึงการแยกกันระหว่างเส้นสเก็ตกับเส้นที่เราจะต้องตัดได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ฝึกแบบนี้นะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าการวาดเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถที่จะวาดสัดส่วนอะไรได้ดูได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมสามารถใช้จินตนาการได้เลยเหมือนมันเหมือนมันเห็นภาพชัดเจนเลยยังไงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> และนี่คือโครงอนาโนมีอนาถานะครับนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแล้วมีเส้นตรงกลางเป็นเส้น balance ครับเส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกครับตรงกลางคือเส้นเอวนะครับ แล้วก็จะมีกางเกงในแบบนี้เลยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นขานะครับนี่ขาผมก็จะหักมาแบบนี้เลยนะครับผมจะทำท่าพระศิวะแบบกำลังชอบเต้นนะครับ ในเรื่องนี้พระศิวะนี่ก็จะเป็นบุคคลที่ชอบชอบเต้นรำนะครับอ่าเป็นเทพที่ชอบเต้นรำเต้นระบำอ่าแบบนี้เลย นี่แล้วก็มีสี่แขนนะครับ นี่นี่คือแขนท่อนบนนะครับแล้วแขนท่อนล่างนี่กะเอานะครับแล้วก็มือ นี่มือผมก็ประมาณนี้ไปก่อนครับคร่าวๆอ่าจัดนิ้วไปครับนี่ให้นิ้วมันแบมือแบบนี้โอเค อันนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยนะเพราะว่ามีถึงสี่มือครับสี่กรเลยทีเดียว <laughs> นี่ นี่อีกมือหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็อย่างนี้นะครับอ่ามันหลุดจากขอบแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นมืออีกข้างหนึ่งนะครับผมก็วาดมือก่อนเลยมืออยู่ตรงนี้อ่านี่ นี่คือนิ้วก้อยครับนิ้วกลางนิ้วนาง อ่านี่ประมาณนี้ แล้วก็แขนท่อนล่างนะครับ แล้วก็หัวไหล่นี่ติดไป แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งนะครับอ่านี่ ตรงนี้คือมือนะครับนี่มือนิ้วชี้ครับวาดนิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับไล่ไปอ่านี่บิดมืออย่างนี้เลย นี่ นี่คือการร่างโครงสร้างนะครับนี่คือการร่างโครงสร้างแบบง่ายๆถ้าเราใช้เส้นสเก็ตสีแดงจนชำนาญเราจะเห็นภาพโครงสีแดงอย่างเงี้ยอยู่ในสมองเลยนะครับ แล้วคราวนี้เวลาเราจะไปเสริมรายละเอียดอะไรต่างๆมันจะง่ายขึ้นนะครับแถมทำให้เรารู้สึกถึงอ่า การวาดสัดส่วนที่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะแม่นระดับหนึ่งเลยนะครับมันจะอยู่ในจินตนาการของเราเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับที่เหลือก็คือง่ายๆครับก็แค่จำรายละเอียดต่างๆที่ character ตัวนี้มีนะครับเราก็ใส่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายสักเสื้อผ้าหรือกล้ามเนื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเติมได้ตรงนี้เลยนะครับอ่า แต่เนื่องจากการวาดของผมก็เป็นการวาดแบบลวกๆนะครับ ข้อดีของการวาดลวกๆนี่ก็คือ จะทำให้เราไม่ต้องมาอ่า อ่ามาเสียแรงมาลงทุนอะไรมากมายนะ เพราะเป็นการวาดเล่นๆเอาฮานะครับ <laughs> ฉะนั้นการวาดเล่นๆเอาฮาเนี่ยข้อดีของมันคือมันทำให้เราไม่ค่อยเหนื่อยนะครับอ่า แล้วทำให้เราเนี่ยพอเราไม่เหนื่อย ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมากมายเนี่ย มันจะทำให้เรา วาดรูปได้ยาวนานขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ท้อเลยนะครับนี่ อย่างทุกคลิปที่ผมวาดมาทั้งหมดเนี่ย ผมก็วาดแบบลวกๆนะครับ ไม่ไม่ได้เอาจริงเอาจังเลยเลยนะครับ <laughs> แล้วที่สำคัญคือผมก็วาดไปเรื่อยเปื่อยนะ บางทีก็เหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งก็แล้วแต่ชะตากรรมเลยนะครับอ่าแล้วมันก็ทำให้ผมเนี่ยลง YouTube ได้ค่อนข้างเร็วไม่เครียดนะครับอ่าผมอยากจะวาดตัวไหนผมก็วาดเลยนะครับ <laughs> จะมีคนดูเยอะคนดูน้อยนี่มันก็ไม่ใช่ประเด็นเลยนะ เพราะว่าผมวาดแป๊บเดียวเสร็จนั่นเองนะครับ ผมสามารถทำคลิปได้เรื่อยๆเลย นี่ถ้าไม่ติดต้องมานั่งตัดคลิปแบบน่าเบื่อหรืออากาศร้อนหรือเอ่อต้องมานั่งค่อยๆระบายสีนะ ป่านนี้คลิปนี้ผมมีเป็นตับเลยนะครับ <laughs> แล้วเวลาถ่ายทำเนี่ยวันหนึ่งผมก็ถ่ายได้แค่ประมาณสามคลิปเองมั้งอ่ะเออ เพราะว่าเวลาผมถ่ายสามคลิปนี่แบตเนี่ยมันมันหมดแล้วนะแบบมือถือมันมันหมดภายในสามคลิป <laughs> นี่ถ้ามันมันยังมีแบตได้ได้เอื้อให้ยาวๆนะป่านนี้วันหนึ่งผมน่าจะว่างๆนี่น่าจะได้ทั้งสามสี่ห้าคลิปเลยนะครับว่า นี่ครับนี่คือข้อดีของการวาดลวกๆนะมันจะเร็วขนาดไหนนะแบบนี้เลยนะครับ อืมเพื่อนๆอาจจะเห็นผมว่าโอ้โหทำไมมันมันมันบ่อยจังวะก็เพราะผมวาดแป๊บเดียวเสร็จนะครับ <laughs> ถ้าไม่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 ติดตรงที่ลงสีหรือตัดต่อนี่ภาพหนึ่งผมก็วาดแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงเองนะผมก็เสร็จแล้วนะครับอ่า นี่ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เส้นผมก็ไม่ได้สวยหรูนะครับ มันก็อาจจะสะทุนสะทุนนะครับ <laughs> การตัดเส้นก็จะมีการบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะอย่างที่เห็นนะครับอ่านี่ นี่การร่างโครงนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าผมก็แค่กะกะเอานะครับเนี่ย เนี่ยเป็นการกะเอาว่าประมาณไหนพองแบบไหนครับ ส่วนที่ผมคิดตรงกล้ามเนื้อนี่คือประสบการณ์ล้วนๆเลยนะเพราะว่าวาดมาเยอะนะครับเนี่ยอาศัยการวาดบ่อยๆนะครับวาดทุก character อ่าเพื่อนๆอาจจะชอบวาดแค่ประมาณตัวหลักๆ ตัวเด่นๆตัวที่ชอบนะครับอ่า มันก็ดีนะครับการที่วาดตัวหลักตัวที่ชอบมันทำให้เราวาดได้นานขึ้นนะแต่ถ้าเราอยากจะเก่งแบบสุดฝีมือเนี่ยเราต้องวาดทุกตัวในเรื่องนะครับ <laughs> อย่างสมมติผมชอบเรื่องมหาศึกคนชนเทพเนี่ยผมจะมาวาดตัวสักยมุนีหรือพระพุทธเจ้าตัวเดียวก็ไม่ได้นะผมก็ต้องวาดหลายๆตัวหลายๆ character นะครับวาดทั้งนางฟ้าวาดทั้งตัวประกอบวาดทั้งเทพต่างๆอะไรเนี่ยวาดให้หมดเลยนะครับ <laughs> เราจะได้รู้วิธีแล้วก็รูปแบบรูปแบบในการร่างเส้นของแต่ละ character นะครับว่ามันมีอะไรจุดเด่นยังไงครับให้เราหาจุดเด่นแล้วเราพยายามวาดออกมานะครับเหมือนไม่เหมือนไม่สำคัญนะครับแต่เราจะต้องวาดให้มันดูคล้ายแค่นั้นก็พอแล้วนะครับอ่าแล้วออกมาให้ดูดีสัดส่วนดูโอเค เหมือนกับ character original ที่เราได้ได้อ่าได้ทำการลอกเลียนมานะครับอ่า ทำได้แค่นี้เราก็ถือว่า อ่า ประสบความสำเร็จแล้วนะ เพราะว่าเราเราไม่ได้ตั้งใจวาดนะ <laughs> เราวาดแบบลวกๆเท่านั้นเองนะครับ อ่า นี่ อ่า นี่คือข้อดีแล้วผมก็ฝึกวาดนี้มาประจำนะครับ อ่า ไม่ค่อยมีเป้าหมายที่จะวาดให้มันแบบ ให้มันเนียบหรือเป๊ะนะครับ อ่า ผมไม่ค่อยเป็นมาในแนวทางที่จะเรียกว่าก๊อปออกมานะ ผมเป็นแนวทางที่แบบอ่า ดูมาแล้วก็แล้วก็จัดเอาเองนะครับ ตามใจฉันนะ <laughs> เวลาวาดแต่ละครั้งมันก็เลยมักจะแบบเอ่อ มักง่ายนะครับแล้วก็แบบตามที่ตัวเองอยากครับอ่า อันไหนที่ผมอยากผมก็ใส่นะครับอ่า ฉะนั้นการวาดแต่ละครั้งต่อให้ผมจะดูแบบหรือไม่ดูแบบนะครับ มันจะไม่มีคำว่าเหมือนเลยครับ <laughs> เพราะผมมันไม่ซีเรียสว่ามันจะต้องเป๊ะนะครับอ่านี่ บางทีการวาดรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันทำให้ผมเครียดนะ เพราะว่ามันมันมันรายละเอียดยิบย่อยเกินนะผมชอบเน้นที่จะวาดให้มันเสร็จเร็วๆมากกว่านะครับจะมานั่งนานๆก็ใช่เรื่องนะครับ อ่าแล้วจะมาวาดให้มันสวยเป๊ะนี่ถ้าไม่ได้ตังค์นี่ผมก็ไม่มีอารมณ์นะครับ <laughs> จะวาดสวยนี่ก็ถ้าได้ตังค์อะถึงค่อยวาดสวยนะครับอ่าแต่ถ้าไม่มีตังค์หรือไม่มีอะไรให้ก็วาดเล่นๆอย่างนี้เลยครับอ่าเป็นการฝึกนะครับก็วาดไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่จะมีคนชมว่าสวยหรือไม่สวยก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะเราสนุกที่ในการวาดนะครับอ่า ยิ่งวาดสนุกไปเรื่อยๆฝีมือเราก็ไปเรื่อยๆของมันเองอยู่แล้วนะครับอ่าอย่าไปเร่งร้อนอะไรมากมาย อ่านี่นี่นี่ก็ตรงนี้ก็เป็นช่วงเอวนะครับ เอวผมก็จะนี่ครับมีผ้าผูกนี่ประมาณนี้นะครับ คือผมก็แทบไม่ต้องดูแบบเลยนะครับ ก็จำจำมานะครับ อะไรที่ลายที่มันไม่เยอะมากก็สั้นๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับอ่า ตัวละครของเทพศิวะนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไร ลายอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นลายสักแค่นิดๆหน่อยๆครับจำผิดจำถูกก็ไม่ไม่เป็นปัญหานะครับ <laughs> อ่าเราก็จำจำมาแล้วก็วาดมันก็แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ได้ละเนี่ยนี่ก็เป็นพื้นๆเลยนะครับอ่าส่วนใหญ่เรื่องของมหาศึกคนชนเทพนี่ก็มักจะไม่ค่อยใส่เสื้อกันนะครับ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างง่ายครับแต่ที่ยากอาจจะเป็นตรงรอยรอยอักขระรอยสักอะไรพวกนี้ อ่าหรือบางตัวยากๆก็อย่างอ่า แจ็คเดอะริปเปอร์นี่ก็คือค่อนข้างยากเลยนะครับอ่ามันอาจจะรายละเอียดตรงกระดุมอะไรยิบยิบยิบย่อยๆวาดลำบาก แต่ก็เวลาเราวาดลวกๆไม่ต้องไปใส่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ เราเอาแค่แบบ ให้มันดูออกว่าตัวนี้เป็น character อะไรที่เราวาดก็พอแล้วครับ <laughs> นี่การฝึกการวาดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า แล้วนี่คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็เป็นการตัดเส้นเพื่อให้เส้นสเก็ตสีแดงของเราเนี่ยให้มันดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนี่ผมก็ใช้ปากกาเนี่ยตัดให้มันดูชัดเลยนี่ <laughs> ไอตอนตัดอย่างนี้นี่คืออย่างที่เห็นครับเส้นของผมเนี่ยมันก็สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้องใส่ใจนะครับนะจะสั่นแค่ไหนเราก็อย่าไปสั่นตรงหน้าตาจนเกินเหตุนะครับอ่าให้มันดูแบบไม่เลอะเทอะก็พอแล้วนะครับอ่าเพราะว่าการตัดเส้นอย่างนี้ก็คือการตัดเส้นแบบลวกๆนะครับ ให้เราดูว่าเส้นสเก็ตตรงไหนที่เราใช้แค่นั้นเองนะครับเนี่ยก็ตัดตัดไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถจะแต่งเส้นได้นะครับ ถ้าเราฝึกการแต่งเส้นมาเราก็จะสามารถแต่งเส้นได้ เพราะว่าพื้นฐานของการลากเส้นน่ะเส้นโดยปกติมันจะเป็นการจุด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 นะครับ ไม่ว่าผมจะลากเส้นให้มันเบี้ยวหรือบิดอะไรไปแค่ไหน ถ้าไม่บิดเกินเหตุนะครับ หรือหรือหลงออกไปมากเกินไปนะครับ เราสามารถแต่งได้นะครับอ่าโดยการเนียนให้มันแบบอ่าให้มันเส้นหนาบ้างบางบ้างแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จังหวะที่เราอ่าสั่นมากสั่นน้อยนะครับ <laughs> มันก็สนุกตรงนี้นะเวลาตัดเส้นเนี่ยอย่างเนี้ยผมตัดเส้นแบบคร่าวๆเนี่ยมันก็ไม่ถนัดนะ เพราะว่าผมมือซ้ายผมต้องถือกล้องไปด้วยนะครับเนี่ยผมก็ระหว่างถ่ายผมก็ต้องอ่า จับจังหวะตัดอะไรบางทีก็มองไม่เห็นนะกล้องบังนะบางที <laughs> ก็อาจจะมีพลาดบ้าง หรืออาจจะมีลืมรายละเอียดอะไรไปบ้างนะครับ แต่ว่าพอหลังจากจัด จัดการตัดเส้นแบบคร่าวๆนี่เรียบร้อยแล้วระดับหนึ่งเนี่ยค่อยไปใช้ยางลบเนี่ยลบเส้นสเก็ตดินสอสีแดงออกให้หมดนะครับ จากนั้นเราค่อยมาตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาให้เนียนๆเลยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ ยิ่งใช้เวลามากมันก็ยิ่งเนียนนะครับ เส้นอันไหนที่ผมลากขาดขาดก็ค่อยไปต่อ อันไหนสั่นก็ไปเกลาให้มันเนียนให้มันดูสวยได้นะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆฝึกไป <laughs> ส่วนของผมนี่คือไม่ต้องฝึกแล้วนะครับขี้เกียจครับ <laughs> ก็เลยจัดไปอย่างนี้เลยนะครับอ่านี่เพื่อนๆจะได้ดูง่ายๆนะครับอ่า เดินลายด้วย Kingfisher Blue อย่างทรนงองอาจเสริมบารมีเทพ ระบายลายแหลกผิวพรรณให้ผ่องใส ที่เห็นเว้นแสงขาวคือแสงสะท้อนไม่ใช่ประหยัดสีไม้ ไล่เฉดเงาด้วย violet ให้งดงามเปล่งประกายละเลงสีขาวให้ทั่วผิวจะเนียนใสราวกับทาครีมนวดผิว เว้นไฮไลท์ขาวอย่าเยอะเกิน เดี๋ยวจะโดนจับได้ว่าประหยัดสี และพ่น yellow รองพื้นให้สะเด็ดน้ำ เสริมเงา orange ให้มีมิติทะลุโลกสวรรค์เครื่องประดับลงด้วย jade ปิดด้วย emerald เป็นเงาให้อ่อนละมุน สายตาเทพเจ้ามีเมตตาด้วย yellow ลงดำปิดท้ายสมบูรณ์แบบเด็ดสลตีเฟี้ยวเงาะ